สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้เรียนทุกท่านเข้าสู่บทเรียน หลักสูตร เทคนิคการถ่ายทำ Video Marketing ในบทเรียนนี้จะประกอบด้วย สาม หน่วยการเรียนรู้ดังนี้ครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง กล้องและอุปกรณ์ ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ หนึ่ง ประเภทของกล้อง สอง อุปกรณ์เสริมงานวิดีโอ เช่น เลนส์ ฟิลเตอร์ gimbal slider โดรน เอส ดี card ขาตั้งกล้อง และอุปกรณ์ไฟต่างๆ สาม ไมโครโฟน และทิศทางของเสียง หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง การตั้งค่ากล้องและการบันทึกภาพ ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ หนึ่ง การตั้งค่ากล้องก่อนถ่ายภาพ สอง มุมกล้องและขนาดภาพ สาม การจัดแสงและเสียง สี่ องค์ประกอบภาพวิดีโอ เช่น Shot Size Angle Camera Movement และ ห้า เทคนิคการถ่ายทำ Tips and Tricks หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ฝึกปฏิบัติการถ่ายทำ Video Marketing ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ หนึ่ง ฝึกปฏิบัติการวางแผนการถ่ายทำ สอง ฝึกปฏิบัติการจัดแสง จัดวัสดุอุปกรณ์สำหรับถ่ายทำ Video Marketing สาม ฝึกปฏิบัติการถ่ายทำมุมกล้องและขนาดภาพรูปแบบต่างๆ สี่ ฝึกปฏิบัติการเก็บภาพ footage และทำวิดีโอคลิป กิจกรรมในบทเรียนจะประกอบไปด้วย หนึ่ง การทำแบบทดสอบก่อนเรียนเพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจ สอง การนำเสนอเนื้อหาจะเป็นลักษณะคลิปวิดีโอบรรยายสาระสำคัญของเนื้อหา และสาธิตปฏิบัติ และมีสรุปเนื้อหาสาระที่เป็นเอกสารในการอ่านทบทวน สาม มีกิจกรรมแบบฝึกหัดระหว่างเรียนเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น และ สี่ การทำแบบทดสอบหลังเรียนเพื่อวัดความรู้ความเข้าใจเพื่อรับใบประกาศนียบัตรหลังจบบทเรียน รูปแบบการเรียนรู้ ผู้เรียนทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาตามความสามารถและความสะดวก เมื่อทำกิจกรรมตามที่กำหนดและทดสอบผ่านเกณฑ์ ท่านจะได้รับใบประกาศนียบัตรผ่านระบบ บี ยู ยู MOOC และสุดท้ายนี้ ขอให้ผู้เรียนทุกท่านพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สร้างองค์ความรู้ใหม่ ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ